สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การสนทนาเจาะลึกของเรานะครับ วันนี้เรามีเรื่องที่เอ่อต้องบอกว่าท้าทายความคิดแต่ก็น่าทึ่งมากๆมาคุยกัน คือเรื่องของแนวปฏิบัติที่เรียกว่าทองเลนหรือทองเลนนะครับ มาจากพุทธศาสนาแบบทิเบต
ค่ะ ทองเลน
เท่าที่ดูข้อมูลที่เรามีนะครับ หัวใจหลักของมันนี่ คือการทำสิ่งที่มันสวนทางกับความรู้สึกเราเลยนะ
ใช่ค่ะ สวนทางยังไงคะ
คือการรับเอาความทุกข์เข้ามา แล้วก็ส่งความสุขออกไปแทน แบบกลับกันเลย
อือหือ
ตรงข้ามกับที่เราคุ้นเคยเลยนะคะ
ใช่ครับ เป้าหมายวันนี้ของเราก็เลยอยากจะมาแกะกล่องแนวคิดนี้กันทำความเข้าใจว่า เอ๊ะ มันทำงานยังไงทำไมต้องทำแบบนั้น แล้วมันไปเกี่ยวกับเรื่องความเมตตากรุณาแบบลึกๆได้ยังไง
น่าสนใจมากค่ะ
ลองมาดูกันครับว่าข้อมูลเชิงลึกที่ซ่อนอยู่มันคืออะไรกันแน่ เอ่อ เริ่มจากชื่อก่อนเลย ทองเลนเนี่ย ในภาษาทิเบตความหมายตรงๆ คือการรับและการให้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ทงเลนก็แปลว่าการให้และการรับ
อืม
หรือบางทีก็สลับกันได้ค่ะ เป็นการรับและการให้
ครับ
เป็นการปฏิบัติที่เอ่อถือว่าสำคัญมากนะคะ ในพุทธศาสนานิกายมหายาน โดยเฉพาะสายทิเบต
ครับ
คือจริงๆ แล้วจุดประสงค์หลักเลยเนี่ย คือการฝึกฝนแล้วก็ขยายขอบเขตของความกรุณา
ความกรุณา
ค่ะ คือความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่อยากให้คนอื่นพ้นจากความทุกข์ แล้วก็เมตตา
อ๋อ เมตตา
ค่ะ ปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข ซึ่งเอาเราไม่ใช่แค่กับคนที่เรารักหรือชอบนะคะ
ครับ
แต่หมายรวมถึงสรรพสัตว์ทั้งหมดเลยค่ะ
โห กว้างมาก เข้าใจหลักการพื้นฐานแล้วครับ คือรับทุกข์ให้สุข แต่ว่า กลไกจริง ๆ มันทำงานยังไงครับ เพราะในข้อมูลที่เรามีเนี่ยเหมือนจะเน้นเรื่องการใช้ลมหายใจ กับการสร้างภาพในใจ
ใช่เลยค่ะ ลมหายใจนี่เป็นเครื่องมือหลักเลย
อืม
เวลาเราหายใจเข้าเนี่ย ก็ให้จินตนาการว่าเรากำลังสูดรับเอาความทุกข์ ความเจ็บปวด ความกลัวของคนอื่นเข้ามา
ของคนอื่นหรือของเราเองก็ได้
ของเราเองก็ได้ค่ะ เริ่มจากตัวเองก็ได้หรือของคนอื่นก็ได้ แล้วก็มักจะนึกภาพให้มันเป็นเหมือนควันดำๆหนาทึบ หรือว่าเป็นพลังงานสีเข้มๆอะค่ะ
โห แค่นึกภาพรับควันดำเข้ามานี่ ผมว่าคนส่วนใหญ่คงรู้สึกเอ่อต่อต้านนิด ๆ นะครับ เหมือนเรากำลังเอาสิ่งไม่ดีเข้าตัว
เป็นปฏิกิริยาที่เข้าใจได้เลยค่ะ แล้วก็นี่แหละคือจุดที่มันท้าทาย แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของทองเลนเลย
ครับ
คือแทนที่เราจะผลักไสความทุกข์ออกไปใช่ไหมคะ เรากลับเหมือนกับว่าเชื้อเชิญมันเข้ามาด้วยใจที่เปิดกว้าง แล้วก็มีความกรุณา
อืมฮึ
แต่ ไม่ใช่เพื่อจะกักเก็บไว้นะคะ อันนี้สำคัญมาก
อ้าวแล้วทำยังไงครับ
ประเด็นสำคัญคือการแปรเปลี่ยนมันค่ะ
แปรเปลี่ยน แปรเปลี่ยนยังไงครับ
ก็คือพอเราหายใจออกเราก็จินตนาการว่าเรากำลังส่งมอบความสุข ความสงบ การเยียวยา ความรัก หรือสิ่งดีๆ อะไรก็ได้ที่เป้าหมายเราต้องการนะคะ ส่งออกไป ซึ่งมักจะนึกภาพเป็นแสงสว่างเจิดจ้า
อ๋อ
เป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ หรือเป็นความรู้สึกอบอุ่น
ครับ
หัวใจเราเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำหน้าที่เหมือนเหมือนเตาหลอม ใช้พลังของความเมตตาเป็นเชื้อเพลิง เปลี่ยนควันดำที่เราสูดเข้ามานะคะ ให้มันกลายเป็นแสงสว่างที่เราส่งออกไป
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือมันไม่ใช่การแบบดูดซับความทุกข์มาอมไว้กับตัว
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่เป็นการใช้ใจเราเป็นตัวกลางในการเปลี่ยนรูปพลังงานนั้น จากลบเป็นบวกด้วยความเมตตา หูฟังดูทรงพลังมาก
ค่ะ ทรงพลังแต่ก็ต้องใช้ความกล้าหาญทางจิตใจเหมือนกันนะคะ
ใช่เลยครับ อย่างที่ในภาพหนึ่งจากข้อมูลเราก็แสดงถึงการตั้งปณิธานที่จะรับความทุกข์เข้ามา ซึ่งมันก็ท้าทายสัญชาตญาณการปกป้องตัวเองของเรามากๆเลย
ถูกต้องค่ะ มันคือการฝึกทลายกำแพงของอัตตาที่มุ่งแต่จะปกป้องตัวเองนะคะ แล้วก็หันมาเชื่อมโยงกับคนอื่น ด้วยใจที่กรุณาอย่างแท้จริง
งั้นเราลองมาดูขั้นตอนการฝึกที่สรุปมาจากแหล่งข้อมูลกันหน่อยดีไหมครับ ไม่ต้องลงรายละเอียดทุกขั้นย่อยเป๊ะๆ แต่ให้พอเห็นภาพรวมว่าต้องทำอะไรบ้าง เอ่อ เริ่มจากเตรียมตัวก่อน
ได้ค่ะ ก็เริ่มง่ายๆ ด้วยการหาที่สงบสงบก่อน นั่งในท่าสบายๆ ผ่อนคลายร่างกาย ผ่อนคลายจิตใจ แล้วก็ตั้งเจตนาให้ชัดเจนค่ะ ว่าเราจะฝึกเพื่อใครหรือเพื่ออะไร
ตั้งเป้าหมาย
ใช่ค่ะ แล้วก็อาจจะเริ่มจากการทำสมาธิกับลมหายใจสักครู่ ให้จิตมันนิ่งๆ สงบสงบก่อน เพื่อเตรียมพร้อม
ครับ แล้วก็ถึงขั้นตอนหลักคือการรับส่งผ่านลมหายใจที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นี้
ใช่เลยค่ะ คือเลือกเป้าหมายก่อน อาจจะเริ่มจากตัวเอง คนใกล้ชิด หรือใครก็ได้ที่เราอยากจะช่วย
อือหือ
แล้วก็ใช้ลมหายใจนี่แหละค่ะ หายใจเข้าก็นึกภาพว่ารับความทุกข์เข้ามา เช่นเป็นควันดำ ด้วยใจเมตตานะคะ ไม่ผลักไส
ครับไม่ผลักไส
แล้วก็นึกว่าควันดำนั้นมันสลายไปในแสงสว่างในใจเรา
อ่าฮะ
จากนั้นพอหายใจออกก็ส่งความสุขความปรารถนาดี เช่นเป็นแสงสว่าง หรือความอบอุ่น กลับไปให้เป้าหมาย
แล้วก็ทำซ้ำไปเรื่อยๆ
ค่ะ ทำซ้ำไปเรื่อยๆ อาจจะสัก ห้าถึงสิบ นาที หรือตามที่เราสะดวก
แล้วที่บอกว่าขยายวงล่ะครับ อันนี้คือยังไง
อ๋อ ค่ะ พอเราเริ่มคุ้นเคยชำนาญขึ้น อาจจะขยายเป้าหมายให้กว้างขึ้นได้ค่ะ
ครับ
จากคนคนเดียวก็เป็นกลุ่มคน จากคนที่เรารักก็อาจจะเป็นคนที่เราไม่ค่อยคุ้นเคย หรือแม้แต่คนที่เราอาจจะมีปัญหาด้วย
หู
ค่ะ ไปจนถึงสรรพสัตว์ทั้งหมดเลย แล้วพอฝึกเสร็จสุดท้ายก็อุทิศส่วนกุศลที่เราฝึกเนี่ยให้กับทุกคน
หู การขยายไปถึงคนที่เราไม่ชอบหรือมีปัญหากันนี่ ผมว่าอันนี้น่าจะยากสุดเลยนะครับ
ยากมากค่ะ ท้าทายมากจริง ๆ แต่นั่นก็คือเป้าหมายสูงสุดของการฝึกเลยนะคะ คือเพื่อพัฒนาใจให้มันกว้างขวางแล้วก็เป็นกลางจริงๆ
ครับ
แต่สำหรับผู้เริ่มต้นเนี่ยเอ่ออาจจะยังไม่ต้องไปถึงขั้นนั้นก็ได้ค่ะ
อ๋อ โอเค
ลองฝึกกับความทุกข์เล็ก ๆ น้อย ๆ ของตัวเองดูก่อน หรือความทุกข์ของคนที่เรารักที่เราเข้าใจง่าย ๆ ก่อนก็ได้ค่ะ
ครับ
สิ่งสำคัญคือทัศนคติค่ะ คือไม่ยึดติดกับความทุกข์ที่รับเข้ามา มองว่ามันเป็นแค่พลังงานที่มันเปลี่ยนแปลงได้ด้วยความเมตตาของเรา แล้วก็การฝึกสม่ำเสมอเนี่ย มันจะช่วยสร้างกำลังใจเราขึ้นมาเองค่ะ
ครับผม ปกติที่เราคุ้นเคยกันส่วนใหญ่ก็คือการแผ่เมตตาใช่ไหมครับ ที่จะเน้นส่งความสุขออกไปอย่างเดียว ทีนี้พอทองเลนเนี่ยมันเพิ่มมิติของการรับทุกข์เข้ามาด้วย มันแตกต่างหรือว่ามันมีนัยยะสำคัญอะไรเพิ่มขึ้นมาเป็นพิเศษครับ
การแผ่เมตตาก็เป็นการปฏิบัติที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะคะ คือเน้นส่งความปรารถนาดีออกไป
ครับ
แต่ทองเลนเนี่ยมันเพิ่มมิติของการเผชิญหน้าแล้วก็ยอมรับความทุกข์เข้ามาด้วย ซึ่งเออมันเป็นการฝึกที่ท้าทายอัตตาหรือความยึดมั่นในตัวเองของเราโดยตรงมากกว่า
อ๋อ ท้าทายอัตตา
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่แค่การส่งใจไปช่วยแบบอยู่ห่างๆ แต่คือการเต็มใจที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับความทุกข์นั้นเลย
การเกี่ยวข้องนี่เองที่ต่างออกไป
ใช่ค่ะ และด้วยเหตุนี้แหละค่ะ ทองเลงจึงถือว่าเป็นการฝึกฝนโพธิจิตโดยตรงเลย
โพธิจิต
ค่ะ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของพุทธศาสนาฝ่ายมหายานเลยนะคะ โพธิจิตก็คือปณิธานอันยิ่งใหญ่ที่จะบรรลุธรรมสูงสุด เพื่อช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหมดให้พ้นทุกข์
ครับ
การที่เรากล้าหาญพอที่จะรับความทุกข์ของคนอื่นเข้ามาเพื่อแปลเปลี่ยนเนี่ย ก็คือการแสดงออกแล้วก็การบ่มเพาะจิตโพธิที่ว่านี้ล่ะค่ะ
อือฮึ
นอกจากนี้การใช้ visualization หรือการสร้างภาพในใจของทองเลนเนี่ย ก็มักจะมีความชัดเจน แล้วก็เจาะจงกับสถานการณ์หรือบุคคลมากกว่าการแผ่เมตตาทั่วไปที่อาจจะแผ่ไปกว้างๆนะคะ
ฟังดูแล้วประโยชน์ของมันนี่ครอบคลุมหลายมิติเลยนะครับ ทั้งเรื่องการเพิ่มความเห็นอกเห็นใจ ลดความยึดติดในตัวเองลง
ใช่ค่ะ
ช่วยเยียวยาจิตใจ ทั้งของเราเองแล้วก็ของคนอื่นด้วย สร้างความรู้สึกเชื่อมโยงกันมากขึ้น แล้วก็ยังเป็นการพัฒนาจิตวิญญาณในระดับที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีก
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วมันก็ไม่ใช่แค่การฝึกในรูปแบบนั่งสมาธิอย่างเดียวนะคะ
ครับ
เราสามารถนำหลักการนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยค่ะ
ยังไงครับ
เช่น เวลาเราเห็นข่าวหรือรับรู้เรื่องราวความทุกข์ของใครบางคน แทนที่เราจะแค่รู้สึกแย่หรือหดหู่ไปเฉยๆ
ครับ
เราอาจจะใช้ลมหายใจของเราเนี่ยฝึกทองเลนสั้นๆในใจ ส่งพลังงานดีๆไปให้เขา หรือให้สถานการณ์นั้นๆก็ได้ค่ะ
อ๋อ ทำได้ง่าย ๆ เลย มีตัวอย่างที่น่าสนใจในข้อมูลด้วยใช่ไหมครับ เกี่ยวกับพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล
ใช่ค่ะ ท่านนำหลักการนี้ไปประยุกต์ใช้ในการอบรมเผชิญความตายอย่างสงบ
อือฮึ
โดยแนะนำให้ผู้ดูแลหรือญาติญาติลองฝึกทองเลนขณะที่อยู่กับผู้ป่วยระยะสุดท้าย เช่นอาจจะกุมมือผู้ป่วยแล้วก็หายใจเข้า นึกถึงความเจ็บปวด ความกลัวของผู้ป่วย แล้วพอหายใจออกก็ส่งความสงบความรักความปรารถนาดีไปให้
โอ้โห
ซึ่งท่านพบว่ามันช่วยสร้างบรรยากาศที่สงบแล้วก็เปี่ยมด้วยเมตตามากๆเลย ทั้งต่อตัวผู้ป่วยเองแล้วก็ตัวผู้ดูแลด้วยค่ะ เป็นการใช้ทองเลนในสถานการณ์จริงที่เอ่อทรงพลังมากจริง
แต่การฝึกที่ต้องไปเผชิญหน้ากับความทุกข์แบบนี้ก็คงมีข้อควรระวังเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะมือใหม่ ๆ เลย อาจจะเผลอรู้สึกหนักอึ้งหรือเศร้าตามไปด้วยง่าย ๆ เลย
แน่นอนค่ะ อันนี้สำคัญมาก นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมควรเริ่มจากสิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ ก่อน หรือฝึกกับตัวเองก่อน
ครับ
ต้องฝึกด้วยสตินะคะ รู้เท่าทันอารมณ์ตัวเอง ไม่ใช่การแบกรับความทุกข์ของเขามาจนเราเองจมไปด้วย
อ่า ต้องมีอุเบกขา
ใช่ค่ะ ต้องมีอุเบกขาคือความวางใจเป็นกลาง รู้ว่าเรากำลังฝึกเพื่อแปลเปลี่ยนไม่ใช่เพื่อแบกรับ
ครับ
ถ้าหากรู้สึกว่ามันยากเกินไป หรือสภาพจิตใจเราตอนนั้นไม่พร้อมจริง ๆ การหยุดพักหรือการปรึกษาครูบาอาจารย์ผู้มีประสบการณ์ก็เป็นสิ่งสำคัญมากค่ะ ไม่ควรฝืนทำจนเกิดผลเสียนะคะ
ครับผม ทีนี้พอมองภาพรวมทั้งหมดแล้ว การฝึกทองเลนเนี่ย มันสะท้อนแก่นแท้ของความกรุณาในทางพุทธศาสนาจริง ๆ ได้ยังไงบ้างครับ มันลึกซึ้งกว่าแค่ความสงสารเห็นใจทั่วไปยังไง
ทองเลนเรียกได้ว่าเป็นรูปธรรมของการปฏิบัติเพื่อความกรุณาที่แท้จริงเลยค่ะ
ครับ
ความกรุณาในที่นี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกสงสารพิธีหรือเวทนาแบบมองจากที่สูงลงมานะคะ
อือหือ
แต่มันคือความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่อยากจะให้ผู้อื่นพ้นทุกข์จริง ๆ compassion ซึ่งมันต้องมาพร้อมกับความกล้าหาญด้วย
ความกล้าหาญ
ค่ะ กล้าที่จะเข้าไปเกี่ยวข้อง ไม่หลีกหนี กล้าที่จะสัมผัส หรือแม้กระทั่งเปิดรับความทุกข์นั้นเข้ามา เพื่อหาทางช่วยเหลือ หรือใช้ใจเราเนี่ยแหละแปลเปลี่ยนมัน
ครับ
เหมือนอย่างที่ในภาพจากข้อมูลที่เรามีแสดงถึงปณิธานแห่งความกรุณา และการเผชิญหน้ากับความทุกข์โดยตรงนะคะ
มีข้อความหนึ่งในภาพประกอบที่ผมว่าน่าสนใจมากเลยครับ ที่บอกว่า ในความเบิกบานและความเศร้า ทุกอย่างเท่ากัน จงเป็นผู้ปกป้องดูแลทุกสิ่งดังที่เธอปฏิบัติข้อตัวเอง โอ้โห มันชี้ไปที่ความเมตตาที่เป็นกลางมากๆเลยอ่ะ ไม่แบ่งแยก
ใช่เลยค่ะ นั่นคือหัวใจสำคัญแล้วก็เป็นสิ่งที่ท้าทายที่สุดด้วยค่ะ
ครับ
การฝึกทองเลนในระดับที่สูงขึ้นไปก็จะรวมถึงการฝึกกับคนที่เราไม่ชอบ หรือแม้กระทั่งศัตรูค่ะ
ครับ
อย่างที่ในข้อมูลก็พูดถึงการตั้งจิตอธิษฐานแห่งความกรุณาให้แก่คนที่เราไม่ชอบ
โอ้โห วันนี้สุดยอดเลย
ค่ะ เป้าหมายก็คือการพัฒนาใจที่เปิดกว้าง แล้วก็ปรารถนาดีต่อทุกชีวิตอย่างเท่าเทียมกันจริง ๆ ไม่ว่าเราจะรู้สึกกับเขายังไงก็ตาม ทองเลนก็เลยเป็นเครื่องมือที่ส่งพลังมาก ๆ ในการฝึกฝนคุณสมบัติข้อนี้ค่ะ
ครับผม สรุปจากการสำรวจข้อมูลที่เรามีกันในวันนี้ ทองเลนดูเหมือนจะเป็นการฝึกฝนจิตใจที่เอ่อลึกซึ้งมากๆเลยนะครับ แม้จะดูท้าทายในตอนแรก แต่ว่ามันคือการเปลี่ยนมุมมองต่อความทุกข์ไปเลย
ใช่ค่ะ
จากสิ่งที่ต้องหนี กลับกลายเป็นเหมือนวัตถุดิบในการสร้างความเมตตากรุณาที่แท้จริงจากข้างใน
เป็นการเปลี่ยนกระบวนทัศน์หรือเปลี่ยนมุมมองครั้งสำคัญเลยค่ะ ถ้าเรามองความทุกข์ไม่ว่าจะของใครก็ตามด้วยมุมมองแบบทองเลนเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่แค่การฝึกนะคะ แต่อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงวิธีที่เราสัมพันธ์กับโลกนี้ไปเลยก็ได้
ครับ
ดิฉันก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ลองนำกลับไปคิดต่อนะคะ
ครับ เชิญเลยครับ
ลองจินตนาการดูว่า ถ้าเราสามารถเปลี่ยนมุมมองต่อความทุกข์ จากสิ่งที่ต้องผลักไสหรือหวาดกลัว ให้กลายเป็นโอกาสในการฝึกฝนความกล้าหาญทางใจ สร้างความเข้มแข็งจากภายใน แล้วก็เป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมโยงเรากับเพื่อนมนุษย์ แล้วก็สรรพสัตว์ด้วยสายใยแห่งความกรุณาอย่างแท้จริง อะไรบ้างคะที่จะเปลี่ยนไปในชีวิตประจำวันของเรา ในความสัมพันธ์ของเรา แล้วก็ในวิธีที่เรามองโลกใบนี้
โอ้โห เป็นคำถามที่ชวนให้ครุ่นคิดตามจริง ๆ ครับสำหรับการสนทนาเจาะลึกของเราในวันนี้ ก็ได้เห็นแง่มุมที่น่าสนใจแล้วก็ทรงพลังมาก ๆ ของทองเลนกันไปแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ
ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ